สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ บี ที Big Tiger นะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Yuri's Revenge นะครับผม เด็กๆสมัยเนาะยุค สองพัน นะครับ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เด็กสมัยนี้คงจะไม่เคยเห็นเกมนี้เนาะช่วงนี้เป็นกำลังเป็นกระแสมากเลยนะครับผมจากอ่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ ที่เอาเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็น่าจะทราบอายุเนาะสำหรับคนที่รู้จักเกมนี้นะครับผม <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอ่ะเราลองมาเล่นกันเลยนะฮะอ่า Brutal เอ ไอ เนาะสองรุมหนึ่งไม่ไหวครับ <laughs> เคยลองเล่นละอ่ะเอาเป็นอ่า Hard เอ ไอ ธรรมดานะครับสองรุมหนึ่งนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นอ่าอังกฤษนะครับผมเนาะไปลุยกันเลย
New construction options.
ต้องรีบนะฮะ
Building.
ไปทางนี้ไปทางนี้ดูจากอะไรนะดูจากไอ้แมปก่อนจะเริ่มเกมเนาะ
Construction complete.
เอา
New construction options.
ไฟฟ้าปุ๊บก็เป็น
Building.
ฐานคนเลยฐานคนก่อน
Structure garrisoned.
ก็เป็นฐานนะ
Construction complete. Training.
ฐานแร่เนาะ
Unit ready.
เราได้เปรียบตรงไอ้ที่เรามี
New construction options.
<coughs> ขอโทษนะครับผม
Unit ready.
เราได้เปรียบตรงที่เรามีอ่าอะไรนะเพชรเนี่ย เพชรม่วงเนี่ยเนาะนี่คือสิ่งได้เปรียบของเราเพราะว่ามันแพงเนาะ
Unit ready. Unit ready.
เร็วๆสิเพื่อน
Construction complete. New construction options.
ไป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 อ่าเป็น
Building.
ฐานเครื่องบินเนาะแล้วแต่เขาคนจะเลือกเนาะเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆผมก็เรียกฐานเครื่องบินนะครับ
Structure garrisoned. Training.
อ่ามามา มา
Unit ready.
สี่ตัว
Construction complete.
เนาะ
New construction options.
Ready to roll. Ready to roll.
อ่ารถถังออกมานี่ก่อน
Unit ready. Building.
หารถต่อนะครับ
Unit ready.
ยิ่งคนยิ่งเออยิ่งมีคนเยอะมันยิ่งได้เปรียบเนาะมันจะยิงไกลขึ้นนะครับอ่าตรงอ่ะเขาเรียกอะไรนะตรงตึกที่เราเอาคนไปเข้านะ
Construction complete.
อ่าจะเป็นต้องเป็นเดี๋ยว
New construction options.
ปุ๊บ
Building.
เอาอันนี้มาฐานต่อยเนาะเอาเป็นโรงไฟฟ้าก่อน
Building. Building.
เฮ้ยลืมไปทำไมไม่ซื้อรถแร่วะเออแล้วรวยๆ
Unit ready. Unit ready.
Transformer panels in order.
อ่า
Construction complete.
sniper นะครับ
Training. Insufficient funds.
อันตราย
Building. On hold.
อันนี้ก็ได้เอาออกกันออกก่อน
Cancel.
ช้าแล้วขออภัยที่ไม่ค่อยได้พากเนาะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเกมนี้นะ
Construction complete.
Everything's made to fit.
ไม่ได้เล่น
Unit ready.
Give me a job.
นานแล้วครับ
Just get me close enough.
อุ้ย
Building.
ตั้งแต่แบบตอนไหนอะคือนานมากจริงๆนะฮะที่ไม่ได้เล่นเนาะเอาเอานี่ไงมาทำไมแล้ว
Construction complete. Unit ready.
เราไม่ได้รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามเขามีอะไรเนาะอุ้ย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 
Build. Unit promoted. Construction complete.
ทีมอะไรบ้างวะอ๋อฝรั่งเศสกับเอ่อคิวบาดีนะครับผมไม่ใช่ลิเบียเนาะ อ่าหมากัดอะไรกัด spy เหรอโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่อย่า
Building.
เพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลกใจเย็นใจเย็น
Unit ready. Construction complete.
ล้อมไว้ก่อนอันตราย
We can make adjustments. Running smooth.
Training.
อ่า Rocketeer มาก่อนคนสอยไอ้คนลอยนะครับ
Unit ready.
Eliminate.
เข้า
Unit lost.
Vantage point.
อุ้ย
Unit ready. Unit lost.
Destination, Commander? Good to go.
อ่ะคนมานี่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 มาตรงนี้มา ตรงนี้เออ
New rally point established.
All fired up.
โอ้
I'll take
Unit ready.
โห มาแบบบุกแบบอันนี้เลย
the high road.
Building. Unit ready.
Battle Lab ยังไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างไฟก่อนนะครับ
Unit ready.
โอ้คิวบาร์อันตรายมากนะคิวบาร์เนาะ
Construction complete.
เพราะว่า
Unit ready.
มันมีไอตัวระเบิดอะ
Building.
มาสิมาสิเราต้องแบ่งหมาฝั่งนี้ตัวหนึ่งเนาะ
Construction complete. Unit ready.
ไม่ได้หรอกเพื่อน
Unit ready. Unit promoted.
อ้าวมาทำไมล่ะคนสอยพองมึงอะมาทำไม
Unit ready.
นี่เอาละครับเริ่มแข็งแกร่งแล้วฐานเราเนาะเริ่มได้แล้วเริ่มได้
Building.
แล้ว
Unit ready. Construction complete.
ก็อันนี้ก่อน
New construction options.
ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไป
Unit ready.
เงินไม่เยอะเงินไม่เยอะ
Construction complete.
อืมน่าจะซื้อทำฐานอันนี้ก่อนเอา
Building.
Prism Tower มากันฝั่งนี้บ้างเนาะ
Building.
เรดาร์ครับ
Construction complete.
อะไรอ่ะอ๋อมาละก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับในเรื่องการพากย์เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะอ้าวเปิดโลกกว้าง
Construction complete. Building.
มาทีนี้เราเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับอ่าโอ้ฐานมันใหญ่เหมือนกันเนาะวัดกันที่ unit อย่างเดียวครับผม
Construction complete.
เพราะว่าถ้ามี
Building.
อะไรนะ super weapon ด้วยนะโอ้โหผมเนี่ยเจ็บตัวเอา
Unit lost.
อืมมันยังวนมาไออะไรนะทิ้งระเบิดใส่ได้อยู่เออเอ้ย
Construction complete. Building.
Rockets in the sky. Rockets in the sky.
มานี่มานี่ เอาเป็นเลขหนึ่งเนาะเอาม้าม้าไปไหนแล้ววะ
Got a clear view, sir.
Construction complete.
ใส่มันไม่กล้าเอาม้าแหละ
Construction complete.
อืมตายไหมมึงตายไหมมึงอ่ะตายไหมไอคน
Unit promoted.
warp เนี่ยก็อันตรายเนาะมันเป็นไอเขาเรียกอะไรนะ
Building. Training.
ไอมันเป็นไอ YURI แบบอัปเกรดนะครับที่ บริษัทเขา
Vehicle ready. Unit reporting.
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบริษัทหรือ เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ
High speed, low drag.
เป็นกลุ่มคนเขาอัปเกรดขึ้นมาเนาะ
Construction complete.
ให้สามารถเล่นออนไลน์ออนไลน์ได้นะฮะ
Building.
Our base is under attack.
อืม
Unit ready. Repairing.
ยังจะเขาเรียกอะไรนะยังจะทิ้งระเบิดได้อยู่
Building.
ถอยกัน
Unit ready.
Agent ready. Commander.
อยากได้เงิน ตรงนี้จน
Disguise ready.
มามามาอยู่นี่กันมาอยู่นี่กัน
Construction complete.
On my way.
อ่า
Unit ready.
ถอยมาคอมถอยมา เดี๋ยวไปเอาเขาเรียกอะไรนะเอายศเอาอะไรกันดีกว่านะครับ
Unit ready.
อ่า
Building.
อันนี้มา
Ore miner under attack.
เอาสองคันพอเนาะแล้วก็
Unit promoted.
คุณสอย
Unit ready.
สิบตัว เฮ้ยกลับไปที่เดิมเพื่อนนั่นแหละแก้วแก้ว
Unit ready.
On the move. On the move.
เอาเดี๋ยว
Unit ready.
ซื้อฐานแร่เพิ่มก่อนเนาะโอ้โหยังเข้าไปได้เดี๋ยวยังเข้าไปได้เหรอ
Building. Building. Unit lost.
โอ้ยอะไรอะไรตายอ่ะ
Agent ready. Agent ready.
Unit ready.
Indeed.
ไป
Construction complete.
Give me a plan.
อ่าไม่มีเนาะไม่มี หมา
Unit ready.
Give me a plan.
Construction complete.
Agent ready.
เอามีนี่หว่าหาเอ้ยเดี๋ยว
Unit lost.
Agent ready.
เอาแอบแอบไว้ตรงนี้ก่อน
On my way.
เดี๋ยวเจออ่ะอันนี้เรา sniper เคลื่อนที่ไป
Everything's made to fit. Yep. Running smooth. Yep.
สาว spy มา
On the go.
ตายซะตายซะ
Fast and light. Give me a plan. Operation underway.
Unit promoted.
หมาวิ่งรอบฐานเลยเนาะ
We can make adjustments.
โอ้ยศสามแล้วยศสามแล้ว
Tools of the trade.
รัว
Agent ready.
Unit lost.
โอ้โห
Everything's made to fit. Made for speed.
นี่อ่ะประจำอยู่ตรงเนี้ยมาดิเอาดิเอาเอายิง
Everything's made to fit. Smooth.
มานี่เพื่อนมานี่มานี่นี่ดักมันอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก <laughs> ตายอย่างเดียวตายอย่างเขียด
Building.
โอเคแล้วครับฐานเราเริ่มมานี่ละ
Need a conversion?
เริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับ
Running smooth.
โอ้รถถังรถถังรถถัง
Yep, running smooth.
Construction complete.
<laughs>
Fast and light.
อ่าผมว่าเราต้องทำ unit ละเนาะ
Construction complete.
รู้สึกว่าทองเริ่มจะไม่มีละ
Building.
พิซึมมาก่อนสิบคัน
Unit promoted.
นะครับผมพิซึมแท้งอ่าถัง ใหญ่มา
Preparing for battle! Charge! We're on sir, sir.
เข้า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 
Let's move out!
Unit ready.
มีพิซึมก็อุ่นใจแล้วนะฮะ
New rally point established.
Prism sensors stable.
เอามากองไว้ตรงนี้กัน
Readjusting stabilizers. Let's show 'em what we got.
ไปขึ้นรถกัน
Move!
Unit ready.
Give me a plan. Give me a plan.
เมื่อกี้เข้าฐานไม่สำเร็จ
Disguise ready.
อ่ะมามา มารอตรงนี้มารอตรงนี้อ่ารถ
Indeed.
sniper
Unit ready.
I F V ready.
เอาเป็นเลขห้าเนาะ
Watch my dust.
แต่เลี้ยงไปก่อนเรื่อยๆนะยังยังไม่เขาเรียกอะไรอะยังไม่ผลีผลามไปบุกนะครับ
Unit ready.
Running smooth. Fast and light.
เดี๋ยวรถ
On hold.
อันนี้ไปกัน
Made for speed.
เยอะแล้ว
Yes, Commander.
ไป หมาไม่มีละ
Mission, sir? Undercover.
อ่าเข้าอะไรต่อ
Commander?
ลงคนลงคนเร็วเร็วเร็วหาเงินกัน
Undercover.
Apocalypse มา
Building infiltrated.
Everything's made to fit. Watch my dust.
Cash stolen. Building infiltrated.
On the go.
โอ้ Apocalypse ยิง
New technology acquired.
On the go.
ไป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 กลับกลับกลับ
Running smooth.
Apocalypse ยิง
Yep.
อ๋อตายแล้วตายแล้ว
Building infiltrated. New technology acquired.
อ่ะ
Building.
ลงซ่อมลงซ่อมแล้วหน่อยนะตามมาเสีย Apocalypse แตกสิครับโอ้โหขนาดนี้
Construction complete.
ฐานเราเริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับได้ละได้ละ
New construction options.
I F V ready. Yep.
โอ้มียศสามลืมไปมันซ่อมตัวเองได้โหแบบนี้ก็สบายนะอ่ะเครื่องบินยังไม่ได้ซื้ออ่ะซื้อเครื่องบินก่อน
Building. Cancelled. Building.
มาอีกสักสิบคันนะถึงจะได้สี่ลำเองแล้วก็ เอาอ่ะ
Unit ready. Our base is under attack. Unit ready.
ผมว่า เอาไอ้สองคัน เนี้ย
Let's load up the troops.
ลงไว้ข้าง ล่าง
Let's see some action. Ready.
อ่ะเอามันมันเอาซิลออกมาว่ะ
Unit ready. Unit ready.
Need a conversion?
ไปแล้วก็เอารถ
Made for speed.
อ่ารถ sniper เราไปป่วนต่อนะฮะ
Yep. Seal ready. Watch my dust.
มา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 
Unit ready.
Watch my dust. Fast and light.
Unit ready.
Fast and light. Running smooth. Watch my dust.
โอ้ยฝรั่งเศสโอ้
Unit ready.
Made for speed.
โหฝรั่งเศสโอ้โหลืม ลืม
Running smooth.
Unit ready.
มันเป็น ฝรั่งเศส
Made for speed.
<laughs> ลืมโอ้ โหตายตายตาย
Ore miner under attack.
เอาสิแล้วมี คีรอปอ่ะ
Unit ready.
มาสิโอ้โหเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วแหละ
Building.
เตรียมรับมือไว้อยู่แล้ว <laughs>
Unit ready.
อ่ะล่วงไปนี่โอ้ตังตังเมื่อกี้ไปเข้าฐานเนี่ย
Kirov reporting.
เอา spy ไปเข้าฐานไม่รู้ได้เท่าไหร่เนาะ
Construction complete.
ฐานกัน
Unit ready. Building.
Battle Fortress on the alert!
อ่าเอาเป็นเลขหกเนาะ
Let's see some action! Let's make a warpath!
โอ้ จะโดนอะไรอ่ะ
Construction complete.
อ่ะไปซ่อมก่อน
Charge!
Unit ready.
Kirov reporting.
เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ยมันสามลำแล้วเนาะถ้าเป็นคอมมันจะบุกทีละสามลำนะครับ
Construction complete. Building. Unit ready.
มากันฐานไว้ก่อน
Repairing.
Fuel tanks are filled.
กลัวอะไรเนาะ
Rockets in the sky.
นี่ไง
Unit repaired.
ยิงเลยเนี่ย
Construction complete.
Got no place to hide.
Unit ready.
ดักไว้ก่อนเลยเนาะ
Construction complete.
Rocketeer ยิงมันลุก
Let's load up. Let's make a warpath!
มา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 ยิงต่อล่วงไปแล้วหนึ่งลำ
Our base is under attack.
Let's make a warpath!
Unit promoted.
ไป Rocketeer ตามสิโอ้โห Rocketeer ไม่ตามเลย อ่าแล้วไปไหนล่ะเพื่อน อ่าเอ้ย
Need a conversion?
<laughs> Rocketeer เบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง
Got a clear view, sir.
เออ
I'll take the high road.
สงสัยจะไม่พอ ช่วงนี้เรากันฐานไปก่อนเนาะ
Building.
Rocketeer อีก
Training.
สิบตัวแล้วกัน นะครับอ่ะสีซึมมากระจุกหนึ่งละ
Unit ready.
สัก
Building.
สิบลำเนาะ เงินเหลือๆครับ วัดกันที่ unit ล้วนๆ
Unit ready. Construction complete.
สองหนึ่งแต่แบบยังไม่ brutal เนาะ
Unit ready.
brutal ผมเล่นยังไม่ไหวเนาะ
Unit ready.
ขอรื้อฟื้นสักสักนิดนึงก่อนนะครับ
Unit ready.
เอาละเอาละฐานเริ่ม
Unit ready.
โอเคละ
Unit ready.
ไม่มีใครกล้าบุกแล้วละ
Building. Unit ready.
มาสิ มาสิโอ้โห โอ้ย แรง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 มันแรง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 ไปซ่อมก่อน
Unit ready. Construction complete.
โอ้ไม่ไหว
Unit ready.
I can go anywhere.
Unit lost.
Sir. Pushing away.
Unit ready.
เออมาสิมาสิ
Repairing.
I'll take the high road.
Unit ready.
Transformer panels in order. Made for speed.
เริ่มมาคนมาเดี๋ยวเดี๋ยว
Made for speed. Watch my dust.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไง ล่ะไปไป
Unit ready.
On the go.
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
Kirov report. Yep.
Unit repaired.
ป่วนป่วน เอามาป่วนอย่างเดียว
Repairing.
ซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยัง
Ore miner under attack. Unit ready.
เฮ้ยเราปีซึม
Our base is under attack.
มาว่ะ ปีซึมว่ะ
Repairing.
Clear out the place.
Unit lost.
Ready to soar.
Unit ready.
อ้าวอ้าวอ้าวเล่นปีซึมเหรอ เดี๋ยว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 
Ore miner under attack.
Riding high.
ระวังตัวไว้ให้ดีระวังตัวไว้ให้
Building.
ดี
On hold. Building. Ore miner under attack. Unit ready.
ไป อ่าเมื่อกี้
Prism sensor stable. Prism tank in order, sir.
เบอร์สี่
Ore miner under attack.
Compensating for terrain flux.
มา
Construction complete.
Intensifying light trajectory.
เออลืม
Unit ready.
ไอ้สองตัวนี้มา
Preparing for battle! Let's see some action!
Our base is under attack.
ผมกลัวไอ้ผมกลัวไอ้คนเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Building.
ต้องทำอ่ะ prism tank ไว้กัน
Unit ready. Unit lost.
เอาเอาเอา
Panel charge. Focusing light energy.
Unit lost.
โอ้ลืมดูหาเอ้ยแป๊บเดียวเอง
Unit lost. Construction complete.
<laughs> ลืมดูพ
Compensating for terrain
ลาดเองพลาดเอง
Unit lost.
flux. Lens shifters in working condition.
เออมา
Intensifying light pattern.
โอ้โหผม ถล่มละมา สิ
Resolving target coordinates.
มาสิมาสิมาสิเอาสิมาเออ
Calculating reflection arcs.
แค่นี้แหละจะยิงมึงอะ มานี่มานี่มานี่มายิงไอ้นี่
Intensifying light trajectory.
เดี๋ยวไล่ไอ้ เก็บฐานในที่มันยิงเราได้กัน
Unit promoted. Unit promoted.
ยิงมัน
Unit promoted.
อืออืออือ
Unit promoted.
อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ test ก่อนเนาะ เอ้ยถอยดิถอยดิถอยดิไปให้เขายิงทำไมล่ะ
Unit promoted.
โอ้โห
Unit promoted.
ยังจะไม่ให้เขายิงอีก อันนี้ก็ เอ ไอ ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเนาะถือว่าซ้อมๆไปก่อนเป็นตาแรกนะที่อัดนะฮะ
Unit promoted. Unit promoted.
โอ้ ย
Unit lost.
ต้องทำลายไอ้ฐานนี่มันก่อน ฐานไฟ
Unit lost.
อือ
Unit promoted.
โอ้ยจะหมด แล้วโอ้ย
Unit lost. Ore miner under attack.
มานี่มานี่มานี่
Unit lost.
<laughs> มันมี ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
Ore miner under attack.
มันมีไอ้
Player defeated. Ore miner under attack.
เกคานอนอะลืมดู
Unit promoted.
ไม่ได้ลืมหรอก เรากะว่าจะไถให้มันหมดเฉยๆเนาะโอเคอ่ะฐานมันแตกหมดแล้วเนาะเอาเล่นสนุกสนุกดีกว่า เครื่องบินก็หล่นใส่นี่ตลอดเลยเดี๋ยว
Repairing. Repairing.
Good day, Commander.
เอาเพื่อน
Let's dump this stuff.
เอาสิเอออ่าโอ้มีพิซซ่ามีสองลำ
Building.
อีกสักแปดอีกสักแปดอ่ะมาตะเกียบเทีย
Everything's made to fit. I can go anywhere.
ไป
Up and over. Igniting booster.
โอ้
Unit ready.
ย
Ore miner under attack.
Pushing away. Ready as ever.
Unit lost.
เออไปสิทางมีตั้งสองสามหมื่นกลัวอะไรอ่ะนี่ได้ยังไง ล่ะ
Unit ready.
เฮ้ยมันมีปีซึมอยู่อ่ะ
Rockets in the sky. Ready to soar.
ไปสิจะรออะไร ล่ะ
I'll take the high road.
นี่ไงยิงคน มันเนี่ย
I'll take the high road.
Unit promoted.
Igniting boosters.
Unit ready.
มันยิงรถถังมาเหรอเมื่อกี้
He's got no place to hide.
Ore miner under attack.
เอ้ยรถแรกเหรอ
I can see him.
ตัดไฟเนาะ
Ore miner under attack.
Got a steady flow. They won't see us coming.
Unit lost. Unit ready.
I can see him.
ตัดไฟมันก่อนตัดไฟมันก่อนมาสิมาสิโอ้ยมันมีฐาน
I got him.
ใหญ่อันนึงนี่หว่า
Unit ready.
I can see him.
ยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
I can see him.
ยิงมัน
They won't see us coming.
ยิงรถถังมัน
Our base is under attack.
มีหลาดแทง
Clear out the place.
Unit ready. Unit promoted.
ยิงยิงฐานไฟมันอย่างเดียวเลยนะไอ้คนต่อยคนต่อยคนต่อย
Unit promoted.
Got a steady flow.
แต่ ฐานไฟ
I can see him.
Unit ready.
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
Unit promoted.
Clear out the place.
อะไรยิงลงไฟฟ้ามัน อ่ะยิง ยิงอะไรก็ยิงยิงเลย เพื่อนยิงเลย
Unit ready. Unit promoted.
I got him.
ยิงฐานแรกมันจะได้ไม่มีเงิน เอานี่ไง ล่ะ
Clear out the place. Clear out the place.
ฐานไฟอีก เอา
Got no place to hide.
ป้อมถอยป้อมถอย
Unit promoted.
They won't see us coming.
ไป
Unit promoted.
ไถไถไถ
They won't see us coming. Clear out the place.
เอา Mirage Tank มา ทำไมวะ
Up and over. I got 'em.
Mirage Tank เอามายิงไง Rocketeer ไม่ได้ นะ
I can see 'em. Riding high. They won't see us coming.
ตายซะ ฐานไฟอย่างเดียว อ่ะคุมอยู่ตรงนี้ไว้กลับไปดูฐานกัน
Panels charged.
อ่ะพิซึมมา
Compensating for terrain flux.
มาเขาเรียกอะไรนะ
Battle Fortress on the alert!
พิซึมมาประจำการไว้ก่อน
Mobilizing! I can go anywhere. They won't see us coming.
ตาย
Clear out the place.
อ้าวทำไมไม่ซื้อฐานไฟมี นี่มาซื้อฐานไฟอ่ะ
Clear out the place.
ตาย
Unit promoted.
ตายโอ้ โห
Got a steady flow. Clear out the place.
Unit promoted.
Got a steady flow.
เก็บยศก่อน
Clear out the place.
<laughs> เอาละเริ่มขาย เริ่มขายทีละนิด
He's got no place to hide.
ทีละนิด อ่ะแตก มามาขายอะไรอีกขายอะไรอีก <laughs> เหมือนแกล้ง เอ ไอ ก็ไม่ไงยังไงก็ไม่รู้
I can go anywhere.
เหรอ ฐานไฟ
He's got no place to hide.
Rocketeer ไม่ใช่นี่หว่านึกว่า Rocketeer
Clear out the place.
เอ้ยไม่ใช่ Mirage Tank
Pushing away.
Unit promoted.
I got him.
อ่า
I can see him.
ยิงอันนี้กัน
Unit promoted.
อ่ะเกะกะ ดันไปดันไป
Clear out the place.
เริ่มขายทีละอย่างสองอย่าง อ่ะดักอยู่ตรงเนี้ยฐานเราก็ไม่มีนะอะไร
I F V ready.
สวยสวยสวย
Prism sensor stable.
มานี่มานี่
Readjusting stabilizers.
ประจำการตรงนี้
Check out the view.
ดันไปมายิงอี
Unit promoted.
ก
Clear out the place.
ยิงคนยิงคน
I got him.
<laughs> มันแกล้งบอทยังไงก็ไม่รู้
Up and over.
ถ้าเป็นคนสมัยเด็กนะร้านเกมเลยลุกต่อยกันแล้วนั่นน่ะ <laughs> จบก็ไม่จบนะไอ้นี่ก็สู้อ่ะมาอีกอ่ะ
Riding high. Got a steady flow.
มาอีกก็ยิงอีก
I got 'em.
Unit promoted.
They won't see us coming.
ไปจบกันดีกว่าเนาะ
No place to hide.
แต่คลิปจะยาวเนาะจะอัพยากนะครับ
I can see 'em.
จบไปเลย
They won't see us coming. Got a steady flow.
เดี๋ยว จะไปลองฝึกเล่นแบบบูโทหนึ่งหนึ่งก่อนเนาะถึงจะเป็นอ่าสองรุมหนึ่งนะครับ
Clear out the place. Riding high. Clear out the place.
โอเค
Player defeated. You are victorious.
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะรื้อฟื้นความหลังก่อนนะครับผม อ่ะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิป YURI ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อาจจะ พากแบบตะกุกตะกักนิดนึงเนาะเพราะว่า ยังไม่เคยทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แต่ก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปลองฝึกเล่นแบบ Brutal ก่อนนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ